สวัสดีครับ วันที่สามนะครับ อ่า ซื้อบ้านใหม่มาให้ ตะกร้า เสียเงินเท่าไหร่นี่ร้อยสิบบาทนะครับ <laughs> โอ้ย การลงทุนกับหมาหนึ่งตัวนะครับอ้าวซื้อบ้านใหม่มาให้ ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะโอ้ยเอามาดูสิ มาดูนี่ มานี่อ่าโอ้ยดิ้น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 ตาดิ้นใหญ่เลยเอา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  <laughs> บ้านใหม่นะครับอ่าไม่สนใจเลย ดิ้นใหญ่เลยอ่าลงลงเอาลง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 เอาลงลงลงจุบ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 เอ้ยดูดนิ้ว <laughs> อ่ะดูดนิ้วหิวหิวหิวดูดนิ้วดูดนิ้วดูดนิ้วหิวหิวโอ้ตัวแสบครับ ตัวแสบ ดูดนิ้วหิวหิวจบจบนี่ได้บ้านใหม่แบบเท่เอาดูดนิ้ว ดูดนิ้วใหญ่เลยว้ายโอ้โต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 โอเค เดี๋ยวหานมให้ก่อนนะครับอ่ากินอ้าวรูดอ้าวโอ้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 กินแบบทุลักทุเลอ้าวโอ้โอ้โอ้กินแบบทุลักทุเลครับ กินแบบตะกะมาก อ่าอ้าวกินโอ้โหหน้าตา หน้าตาแบบแสบเอากินนิ่งแล้วครับ นิ่งแล้วอืมกินแบบเก่ง อยู่มาได้สามวัน ตอนแรกคิดว่าไม่รอดนะครับ ไม่ได้กินนมแม่ แม่คาบมาทิ้ง ตอนนี้คิดว่าไม่เหลือ แสบมาก อ่า หมด โอ้โห ไม่อิ่มอีก อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห กินแบบเยอะ อ่า โอเค หมดแล้ว ไม่อิ่ม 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 อ่า ไม่อิ่มก็พอก่อน โอเคครับ วันนี้วันที่สามนะครับ ได้บ้านหลังแรก อืม อ่า ปิดไว้ ตัวแสบ โอเคสวัสดีครับ